คาถาบูชาพระศิวลีพระอรหันต์ผู้มีลาภมากนะโมตัสสะภควาโตระโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภควาโตระโตสัมมาสัมพุทธสะนะโมตัสสะภควาโตระโตสัมมาสัมพุทธะศิวลีจามหาเถโลเทวตานระปูชิโตโสระโหปัจจายาทิมีอังวันธามิตังสธาศิวลีจามหาเถโลยักขเทวาพิปูโตโสระโหปัจจายาทิมีอังวันธามิตังสธา สีวลีเถระคุณนางเอตังโสธิลาพังผ้าวันตุเมสีวลีจ่ามหาเถโลเทวตานราปุชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอังวันธามิตังสธาสีวลีจะามหาเถโลยักขะเทวาพิปุโตโสระโหปัจจยาธิมหิอังวันธามิตังสธาสีวลีเถระคุณนางเอตังโสธิลาพังพระวันตุเมสีวลีจ่ามหาเถระไม่สีวลีจ่ามหาเถโลเทวตานราปุชิโตโสระโหปัจยาธิมิอังวันธามิตังสธา สีวลีจามหาเถโลยาักคาเทวาพิปูโตโสโลโหปจจยาทิมหิหังวันธามิตังสธาสีวลีเถราคุณนางเอตังสวถิลาพังพระวันตุเมขอให้มีโชคลาภขอให้ร่ำรวยเงินไหลนองทองไหลามาสมความปรารถนาสำเร็จทุกประการสาธุสาธุสาธุ